เมื่อสักครู่นี้เห็นกบเนี่ยบ่นถึงพูดถึงจังเลยกับน้องอ้นเนี่ย
ใช่แล้วค่ะน้องอ้นน้องอ้นมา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 
นี่มั่นใจว่าเรียกน้องอ้นที่เป็น
มันเรียกไก่นะเนาะ
เหมือนเรียกไก่มากิน
กุ๊ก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 
นะคะเรียกเขาเขาก็มานะ
ใช่แล้วค่ะ ไม่ได้เห็นน้องอ้นนานแล้วไงนะคะ เดี๋ยวไปอัปเดตหน่อยดีกว่าผลงานนะคะ
แต่พี่มีความรู้สึกว่าเหมือนเจอกันเลยอ่ะเหมือนพี่กับอ้นเพิ่งเจอกันมาเลยอ่ะ
อะไรฮะ เมื่อคืนในฝันปะคะ
ก็ป้าเพิ่งนอนไง ป้าเพิ่งนอนไปไง
จริงเหรอ
กี่ชั่วโมงที่แล้ว
จริงเหรอเรื่องที่ฉันฝันถึงอ้นเหรอแสดงว่าอ้นกับฉันต้องมีนิมิตตรงกัน
ป้าทำหรือว่าพลิกหมอนหรือเปล่า พลิกหมอนนะเขาบอก
นางไปไกลกว่าเรานะยอมนานนะนางมาแซงทางโค้งนะ
เรียนเหรอ นะคะเอาว่าแต่ว่านะคะมันเป็นอะไรที่ลบไม่ได้กับคู่จิ้นเนี่ยนะคะ
ใช่จะถึงเราหรือเปล่าเพราะบอกว่าคู่จิ้นเชอรีนตกลงว่าตอนนี้ได้เจอกันหรือเปล่าแล้วก็ในเพื่อนๆรุ่นเดียวกันเนี่ยได้เจอกันมากมายเพราะว่าตอนนี้ก็อย่างที่เห็นคือต่างคนต่างทำงาน
นะคะมาเจอกันบ้างก็บอกว่ามันก็จะน้อยกว่าแต่ก่อนเนี้ยนะคะรวมทั้งที่บอกว่าจะไปสักอะไรคะ
ค่ะ จะไปสักอะไรคะปีกนกหรือว่าจะไปสักอะไรคะหรือว่าจะรูปคู่นี่พี่ว่างนะคะ
จะสักตัวกบไม่จะสักตัวกบไว้ด้านหลังนี้ก็ได้นะกบก็ไม่ว่านะ
นกพิราบของนกพิราบ
ได้พี่ไม่ว่าค่ะว่างพร้อมเสมอค่ะ
สเก็ตบอร์ดนี่ก็คือยัง
นกอะไรอ่ะที่มันสักอ่ะ
ไม่แซวโตโน่
สวัสดีค่ะ
ไม่นั่นแหละนกอะไรวะ
ไง
ดีใจเลยที่สุดน้องอ้นแล้วเมื่อวาน
จะ
เฮ้ย
ถ่ายรูป
ข้างบน
ไม่รู้อ่ะเรียกว่าฟีนิกซ์นะ
อะไร คิดถึงสิครับนี่พี่แจ็คเขา
ไปที่
เออใช่ไหม
มาแปลกนะครับก็
กล่องวันที่
เหมือนอีบันจี้ปีใหม่ใช่ไหมใช
มีสูตรด้วยนะครับไม่รู้
16
่
จะเอามาปกปิดอะไรหรือเปล่านะครับ
ไอ้10 ไม่ใช่ 16 สิ 17
ให้เปิดที่ซ้อมที่ใหญ่มากเลยนะคะ
อ๋อ เป็นเทรนด์ใหม่ใช่ไหมพี่
โดมกล้อง
จริงรถไฟมา
ฮะ
รถไฟเพลง
แล้วก็โดมเดี่ยวกล้องเดี่ยวดึงมาจาก
อ๋อเทรนจ้ารถไฟ ครับ
แต่คนสงสัยว่าพี่อ้นเนี่ยทำไมแบบคนชอบเยอะจังเลยอ่ะนี่เท้านี้อุ้ย
ไม่คน
รถรวมกับกล้องเนี่ยเจาะวินโดว์นะแล้วเข้าสัมภาษณ์กล้องก่อนไปหาโดมว่าโดมคิดอะไรดูกินเอง
ทำไมคนชอบเรื่องเลยเพราะว่า ไม่รู้เหมือนกันครับ พี่ชอบพี่แจ็คชอบไหมครับ
อะไรนะ
พี่แจ็คชอบไหม
ชอบตรงพี่อ้นกวนๆ
ที่ผิวดำๆนิดนึงอะครับ
เยี่ยมครับ
ครับ
พักการกินแป๊บหนึ่ง
ก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าเป็นเพราะอะไรอาจจะเป็นที่ผมเป็นตัวของตัวเองนี่แหละครับ
หยิบแฟ้มข่าวให้หน่อยได้ไหมครับ อยู่ไหนวะ
เหรอคะตัวไหนอะคะ
ตัวดำๆครับตัวดำๆนี่แหละฮะ
เราหล่อขึ้นนะไม่เจอตั้งนาน
เมื่อวานก็เจอพี่แจ๊คแต่ว่าช่วง
ตรงไหนอ่ะ
ที่ผ่านมาไม่ได้เจอกันเลย
ห่างกันนะเราสองคนห่างกัน
โหเสื้อพี่แจ็คจะหลุดหรือว่าอะไรวะเนี่ย
ห่างกัน
แกพาดไว้มันเป็นเทรนไง
ความสุขไหมคะ
ไม่ไอ้เกาะอกข้างในอ่ะ
ฮะมีความสุขไหม ก็มีความสุขดี
เหมือนนมจะโผล่ออกมาหรอ
ปกติครับว่าไม่
หานาง
ไม่
ได้
ก็รู้นะ
ติดเผื่อเวลาออกท้องออกอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
เวอร์หรืออะไร นะ
ไม่เหมือนนม
ไม่ตัวข้างในอ่ะมันเหมือนมันจะหลุดไง
เห็นบอกมีกิจกรรมใหม่ค่ะปั่นจักรยานเล่นสเก็ตบอร์ดเลยค่ะ
ก็มันเป็นเสื้อในไง
ไม่มีกิจกรรมใหม่คือ
แล้วก็เสื้อนอกเลย
สเก็ตบอร์ดนี่ก็คือ
มันออก
ถ้าเราใส่
ยังหา
มานี่
อย่างนี้
เวลาเล่น
แล้วอ่ะ
นี่คง
อยู่
เหลือ
โดนด่ามากเลยมั้งเนี่ยเนาะ
คือเมื่อก่อนก็เล่นอยู่ไงครับก็
เราไม่โดนหรอก
เห็นแล้วมันก็อยากเล่นไง ก็เลยหาเวลาเล่นอยู่แล้ว
ค่ะ
สำหรับจักรยานเนี่ยไม่ได้กิจกรรมใหม่หรอกครับ
ค่ะ
นี่เห็นเอมี่มรกตแต่งตัวแล้วโอ้จะหลุดมาแทบหัวนี่วะ
เพราะว่าเมื่อเช้าไปเรียนก็เลยลองปั่นจักรยานไปดู
ผู้หญิงไง
เขาดาราไงแต่เราเดินทั่วไปนี่โอ้โห
ก็เลยดำเลย
โอ้แค่คิดหน่อยว่าผ่านดินได้ไหมแค่อีเปียกเดินมันก็แซวอีเปียกจนแทบไม่มีที่
คือจริงๆเขาให้ปั่นตอนกลางคืนครับแต่ไอเนี่ย ปั่นตอนเช้า ปั่นตอนเที่ยงเลย
พี่วินเนี่ย
จะยืนละ
ครับ
ปากดีมากเลยจริงๆใคร
ไปปั่นด้วยกันพี่
ตอนที่แจ๊ด
ใจแบบ
ใช่ค่ะ
ชนโอ๊ย
เจ็บหว่างขาเบาๆ
พาแจ๊ดชนมันตอนนั้นฟันหักเลยโอ้ยสมหน้า
ไปทำอะไรมาครับ
ใครนะ
ไปทำอะไรมา
มากพาแจ๊ดชนอยู่ตรงนี้หน้าฟันหักเลยวินอ่ะ
แจ๊ดไหน
พี่อ้นครับพี่อ้นพี่อ้น
แจ๊ดอ่ะพาแจ๊ดอ่ะ ตอนนั้นนางมารับจ็อบในซอยไง
พี่แจ็คพี่แจ็ค จ้า
คือบางครั้งก็เดินแบบยอมเสียเวลาข้ามเนี่ยเพราะบางครั้งแค่ใส่เกียร์ซี่ปกติมันยังมองเลยอะ
ว่าที่บอกว่ามีซุ่มข่าวดีหลายคนแบบขยันขยอขยเย็นขยักขยวง
มันชอบมอง
ชอบคนอย่างเงี้ยแหละรู้สึกว่ามันคุมซอย
ขแยง
ขยันขยักขยองขยันมีข่าวดีก็ตอนนี้ก็มีการเรียนแสดงอยู่เรียนการแสดงอยู่นะครับก็จะมีผลงานอะไร
มันก็ไม่ถูกกับกระปอด้วยนะ มันถูกกับกระปอ
แหมกระป๋ออะไรไปสู้กับเขาแก่ทุก
ก็รอติดตามดูแล้วกันนะ
เรา
คน
ลุ้นไหมคะ
หัวขาวแล้ว
เวลาขับรถมันซ่ากันนะ
ไหมก็ ลุ้นเรื่องอะไรครับ
อ๋ออีกระปอชะลอไม่ได้อีนี่ก็ขับรถตาม
ข่าวดีค่ะ
ลุ้นไหมก็ลุ้นอยู่ครับครับ
หลังมามันบีบด่าเลย
โอ้
ก็ตอนนี้ก็
เออวันนั้นเห็นแบบเอ้า
ย
เต็มที่กับการเรียน
น้องเขาถูกกันไหนวะเนี่ยรับจ้างเหมือนกัน
ครับ ก็ทำตัวเองให้ดีที่สุด
แต่แบบโอ้โหแบบคือเป็นอะไรที่แบบโอ้โหมอไซค์วินนี่แบบ
เดือน10จะมาแล้วนี่ตอนเนี้ย
หนาวหนาวร้อนๆไหมคะขึ้นลูก
กลางเนาะ
ก็คิดเรื่องใหม่มาแล้วก็ไม่หนาวไม่ร้อนครับคือ
กลาง
ก็อยู่ที่ตัวเราแล้ว
มองนี่ก็แบบโหแทบจะทะลุเสื้อผ้าเลยนะจริง
คือเราทำสิ่งที่เรารักดีกว่าเราอย่าไปคาดหวังอะไรเยอะเลย ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับมาประกวดกันเยอะๆนะครับ The Star 10 ปีนี้พิเศษเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
อายุตั้งแต่15 ปีจนถึง28 ปีเลย
แก่ก็มาได้
ต้องเหรอ
ไม่แก่พี่28ยังไม่แก่พี่แจ็คเท่าไหร่
แก่
ไอ้
ละเลยแล้วยัง
ใครวะ
สอง
น
22 นะฮะ
กวันที่17 ดึงป้องนวัดมาให้พี่หน่อย
เท่าไหร่พี่ 23 24
22 22 22ครับก็อยากให้ทุกคนมาประกวดกันเยอะๆจะได้มาอยู่หมู่บ้านเดียวกันหมู่บ้านเดอะสตาร์นะครับ
ค่ะ พูดถึงบ้านอ้นรีนก่อนเป็น
เฮ้ย
ไม่กิฟไม่กิฟ
ไงบ้างคะอ้นลีน
ก็
แฟนคลับเชียร์เยอะมากงงเหมือนกันนะ
ดึงมาเลยดึงมาเลย
รอครับก็
แล้วใช่ไหม
ไม่เจอน้องเลยครับ
ค่ะ
เค
ก็เดี๋ยวก็เคยได้ไปถ่ายงานกับน้องมา
เออ
ที่งานถ่ายกับตั้มด้วย3 คน
อีกิ๊บกับผัวก็ทะเลาะกันจะเลิกกัน
ก็เดี๋ยวก็จะมีถ่ายด้วยกันอีกครับ
อ้าวทำไมอ่ะ
เรื่องแม่มันแหละเรื่องแม่แบงค์
อ๋อเป็นคู่กัน
ครับ
อะคือไอ้แบงค์เงินเดือนทั้งหมดให้แม่ไง
ถึงน้องไหมคะ
ถึงน้องไหมก็ตามภาษาพี่น้องอะครับ
ก็ต้องใช้เงินเดือนไอ้กิฟแล้วเงินมันไม่พอพี่ตุ๋ยมันก็
ก็คิดถึงทุก
ฮะ
ต้องตีกันเข้าใจปะ
คนแหละครับที่แบบ
จริงเหรอ
เออ
ส่วนมากก็จะเจอแต่ตั้มครับช่วงนี้
อ๋อไอ้กิ๊ฟถึงไม่ออกงานกับแบงค์
คือ
โอ๊ยตีกันนี่
ตั้ม
ฮะรักทุกคนครับ
ห่อ
จริงเหรอ
ไม่ได้รักใครเป็นพิเศษก็
มันจะเลิกกันทั้งหลายรอบแล้วพี่ตุ๋ยเพราะเรื่องเงินนี่แหละ
สรุป
อยากจะเจอให้คบกับทุกคนนะครับ
บอกแล้วถ้ามีผัวเป็นผัวเป็นเมียไม่มีเงินมันก็
ทุกคนแปดคนคือตอนเราอยู่ในบ้านมันก็จะมีความแบบ
แหมมันก็ต้องแบงค์ก็ต้องหักไป 5,000ให้เมียป้าแล้วก็ที่เหลือก็ให้แม่ไป
ความเป็นพี่เป็นน้องกันอยู่ไอเราก็แก่อยู่ อย่างนี้
ง่ายไงที่ยิ่งจอบเร็วไงแม่ก็ยิ่งขอเยอะขึ้นอีกิฟเคยเล่าว่าแม่เขาอะเลี้ยงทั้งบ้าน
ครับก็ไม่ค่อยได้เจอใครเลยส่วนคริสก็ ไม่เจอเลย
ถามว่าพี่อ้นจะไปสักเหรอคะ
เลยน้องชายพี่ชายแบงค์ต้องไปทำงานเนี่ยเอาเงินจากอีแบงค์ตลอด
ไปสักอ๋อ <laughs> อันนี้ต้องรอดูต่อไปนะครับว่าจะสักหรือไม่สัก
เงินเดือนทั้งหมดอีแบงค์ให้แม่หมดเลยนะ ก็ใช้แต่
ที่บ้านว่าไหม
ใช่ก็บอก
ที่บ้านว่าไหม
ก็ต้อง
สองคนเงินเดือนหมื่นกว่าบาทไม่พอหรอก
บ้านใครไม่ว่าบางที่ได้ครับไม่สักครับก็
หลายคลิปมัน
คือเราก็อย่างเป็นอารมณ์ชั่ว
เนาะ
ดีว่าพี่กิฟขยันเนาะแต่ว่า
วูบแหละพี่
อืม
แล้วพี่แจ็คสักไหมฮะ
มันก็ไม่ไหวปะ
สักนิดนึงค่ะพูดกันเลย
เออไม่ไหว
ไอ้กิ๊บมัน
เป็นพี่
อืม
ไอ้กิ๊บมัน
รับ
part แบบถึงแบบช่วงแบบ
อ๋อ ค่ะทำไม
ใจนี่แล้วอะมันจะสร้างตัวแล้วอะแต่แบบ
ค่ะ ตัวเราไม่เป็นคน
เอาไม่เอาเนาะไม่เอา
ไม่เอาไม่ดีไม่สวย
รถก็จะหมดรถก็กำลังจะหมดแล้วจะคนละแต่แบบ
นะคะ ฝากถึงแฟนคลับเลยค่ะแบบเผื่อจะไปเชียร์ต่อไง
อีกิ๊บก็ด่าแม่เขาทีเนี้ยเข้าใจป่ะอารมณ์อ่ะ
ก็ ฝากถึงแฟนคลับนะครับทุกๆคนนะครับก็อย่าไปเครียดอะไรครับ
ไม่รู้จะไปไหนโต
แล้วตอนนี้มันอยู่ไหนแบงค์
อย่าเครียดตามผมเลยให้ผมเครียดคนเดียวเนาะ
ก็อยู่ห้องมันเมื่อวานอีกิ๊บหน้าดำ
พี่อ้นไม่เครียดเหรอพี่อ้นไม่เครียดอีก
ไม่เครียดไม่เครียดผมล้อเล่นครับอยากให้ทุกคนติดตามผลงานของพวกเราต่อไปนะ
เห็นมันตอนเย็นนะ
ค่ะ
ครับก็จะมีอะไรออกมาให้ทุกคนดูเรื่อยๆ
ไม่คือพี่แบงค์ตั้งแต่คบกันมาแรกๆคบกันมานานนะคะ
ครับแล้วเดี๋ยวก็จะ
แต่เป็นเรียนมหาลัยเนาะ
พยายามอัพอินสตาแกรมบ่อยๆแล้วกันครับ
ใช่ล่าสุดนะรูปเป้าหมายไปพุ่งชนแต่
ก่อนจะมีลูกในคลิป
ครับ
มันเป็นรูปตดนะนั่นน่ะ
ก็มันลำบากอีแบงก์ก็อยากได้ลูกไง
รูปตด
รูปไอพ่นเหรอรูป
เข้าใจป่ะพอ
มันไม่ใช่รูปโตดมันคือไอพ่นรถ
สงสารมัน
ใช่ครับคือตอนนั้นอยู่ที่สนามแข่งรถอะไรอย่างนี้
แต่ละคน
ค่ะลูกป๊อปเท่าแก่น้อยได้ยังที่แต่งงานอ่ะ
อ๋อ <laughs> ไปขับรถนิดนึงอะไรอย่างนี้ครับ
นักแข่งไปที่
ครับ <laughs> รอดูแล้วกันครับว่าจะเป็นยังไงครับ
ฝากถึงแฟนๆติดตามกันด้วยเนาะ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ไหนเหรอ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ๋อดีใจ